สวัสดีค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับคุณยายอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ วันนี้เราก็จะมาต่อเป็น EP ที่3กันนะคะ หรือว่า บทตอนก่อนที่3หรือว่าอะไรเนาะ ต่อประวัติของคุณยายนะคะ จะมาต่อ ก่อนที่จะไปรับชมหรือว่า รับฟังอะไรยังไงเนาะก็อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจคุณยายด้วยนะคะ อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณยายด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดกับ คลิป ม่วนๆสนุกหรือว่าอะไรชีวประวัติของคุณยายนะคะ จะเป็นยังไงเนาะ <laughs> ก็อย่าลืมมากดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ ติ๊งๆเนาะ เพื่อมีคลิปใหม่ออกมาแล้วก็จะได้แจ้งเตือนให้ เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ โอเคค่ะ เราไปกันเลย เราก็ไปกันเลยนะคะ เพราะว่า เมื่อกี้ episode ที่แล้วนี่ก็ ถึงตอนที่แบบว่าคุณยายลงมาทำที่ร้านอาหารเนาะ ด้วยการที่แบบว่าเป็นคน หนักเบาเอาสู้ แล้วก็คือความหนักเบาเอาสู้ความรู้น้อยเนาะ ก็เลยแบบว่า อยู่อย่างนั้นแหละ พอได้งานมันก็โอเคอยู่เนาะเราอยู่บ้านนอกแล้วก็รับจ้างทำไร่ทำนาเงี้ยมันก็ยังกันแบบว่า โอเคอยู่อ่ะ แต่แบบว่าก็ขึ้นมาอยู่ ยังไงเราก็ยังได้อยู่ เราก็คิดว่าเราอยู่กรุงเทพอยู่เนาะ อยากเป็นสาวกรุงเทพอยู่อะไรนี่เนาะแล้วก็ ยังแบบว่า ทำอะไรมันก็ เขาก็ไม่รู้ว่าการที่อยู่กรุงเทพหรือว่าอะไรเนี่ยมันเป็นยังไงหรือว่าอะไรเนาะคนทางบ้านเราเขาไม่รู้เนาะไอเราก็ดีใจว่าเราอยู่กรุงเทพนะคะ ถึงแม้ว่า จะทำงานเป็น แค่ เด็กล้างจานหรือว่าทำงาน เป็นเด็ก วิ่งส่งของเนาะไม่ว่าจะเป็นจากครัวลงไป ยกของขึ้นของลงอะไรเนี่ยทำทุกอย่างเนาะ ก็อย่างที่พูดแหละหนักเบาเอาสู้เนาะ แต่อยู่ด้วยความที่แบบว่า เริ่มอยู่นานขึ้นก็ค่อนข้างจะมีคนรู้จักเนาะแล้วก็ อาจจะเป็น ไม้เนื้อหอมก็ได้นะ <laughs> นะแล้วก็ มี เพื่อนที่ทำงานเขาก็ชวนไปเที่ยวชวนไปอะไรเงี้ยเราก็ไม่ สนใจไม่ ค่อยได้ไปเที่ยวไม่ไปอะไรหรอกเพราะว่าเราเน้นเรื่องงานนะงานก็คืองาน งานต้องมาก่อน มันจะติดนิสัยอยู่ที่ว่า ถ้าคิดจะทำต้องทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้จะไม่รับปากใครไม่สัญญาอะไรกับใครเนาะ มันเป็นนิสัยของคุณยายตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะคะเพราะว่าการที่จะทำอะไรเราต้อง มีสัจจะกับตัวเองอะไรประมาณนี้เนาะ มันก็เลยประมาณนั้น นะคะแต่ก็มี เพื่อนที่ทำงานนะที่เป็นเชฟเป็นกุ๊กอะไรเงี้ย ก็ ไม่รู้ว่าเขา ก็มาจีบมาอะไรแหละหลายๆคนเขาก็ บางคนก็โสดบางคนก็ไม่โสดไม่อะไรเนาะ แต่แบบว่าผู้ชายเนาะ เราก็ คิดอยู่แล้วแหละว่าคนที่อยู่กรุงเทพน่ะ ไม่คิดจะไว้ใจอีกแล้วอะไรประมาณนี้เนาะเราก็มีแต่ทำงานทำงานต่อไปนะคะ <laughs> ทำงานไปเรื่อยๆจนแบบ หลายต่อหลายปีนะคะมี ก็ตอนนี้ก็อาจจะร่วมรัดไปเลยนะคะว่าทำไงถึงจะ ได้มาเจอกันกับ แฟนคนนี้นะคะ เพื่อนๆก็ ไม่อยากให้รอนานเนาะไม่อยากจะแบบว่าเนี่ย ก็ มีแม่ครัวอีกคนหนึ่งที่เขามาทำอยู่ด้วยนะแต่เขาก็ทำได้ไม่ถึงปีหรอกมั้งเนาะ เพราะว่า คนที่อยู่ด้วยก็เข้าเข้าออกออก หลังจากนั้นก็ จะว่าไปแล้วก็ย้อนไปอีกนิดนึงเนาะเพราะว่าอยู่ตรงนั้นหลายปีคนเข้าคนออกเยอะ แล้วเขาก็เลยให้คุณยายขึ้นไปอยู่ในครัวเนาะไปเป็นผู้ช่วยไปเป็นอะไรนี่แหละเนาะ ก็เลยได้สนิทกับพวกกุ๊กพวกอะไร ร้านอาหารมันก็ค่อนข้างจะใหญ่นะคะแบบว่า กุ๊กนี่ก็มีทั้งครัวจีนครัวไทยครัวฝรั่งเนาะ ก็ กุ๊กก็ มันเป็นสองร้านเนาะ สองร้านอะ ร้านหนึ่งก็ มี3คนร้านหนึ่งก็มี5คนเนาะ แต่แบบว่าอาหารฝรั่งหรือว่าเป็นพวกพิซซ่าอะไรเงี้ยนะมันก็เป็นร้านที่แบบว่ามีอยู่5คน ร้านที่อยู่5คน แต่ kitchen hand หรือว่าผู้ช่วยกุ๊กเนี่ยมีคุณยายอยู่คนเดียวที่ทนมากมากมาก <laughs> ทนมากค่ะ เพราะว่าคนอื่นเขาวิ่งขึ้นวิ่งลงไม่ไหวเนาะถ้าอย่าง เนี่ยก็คิดดูนะ คลอดลูกใหม่ๆหรือว่าเนี่ยก็น้ำหนักก็รู้สึกว่าจะเป็นประมาณ70ก็ประมาณนี้เนาะทำงานได้เดือนกว่าๆ2 เดือนเนี่ยเหลือ47นะ ตอนนั้นนะคะ <laughs> เพราะว่าก็ หนักอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าวิ่งขึ้นวิ่งลงเนาะ แล้วก็ มาเข้าเรื่องกันนะคะ เพื่อนๆเนาะ เพราะพี่คนที่มาทำอยู่ด้วยนะคะ เขาก็ เคยแบบว่าเปิดร้านเสื้อผ้าเปิดอะไร ตามเนี่ย ตามฟุตบาทหรือว่าอะไรเนาะเขาก็เลยมาทำที่นั่นด้วย แล้วเขาก็มีแฟนเป็นฝรั่งนะคะ แฟนของเขาก็คือเพื่อนของ คุณตาทุกวันนี้นะคะ เนาะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าเขาไปรู้จักกันยังไงอะไรยังไงคุณยายก็ไม่รู้เนาะ แต่พอช่วงนั้นที่เขามาเนาะ ก็เห็นเขาโทรคุยโทรศัพท์กับแฟนอะไรเนี่ย คุยกัน เดี๋ยวแฟนเข้ามาเขาก็ได้หยุดงานไปอะไรประมาณนี้เนาะเราก็ไม่รู้ว่าเพราะไม่เคยจะสนใจอยู่แล้วว่าไม่เคยจะคิด ว่าจะมีหรือว่าจะเอา สามีฝรั่งเนาะ คิดว่าขนาดว่า ความรู้ตัวเองขนาดนี้หนังหลังยังไม่เคยดูรู้เรื่องเลยอะไรประมาณนี้เขาพากันเข้าโรงหนังเขาพากันไปดูหนังอ่ะ ปีหนึ่งจะมีสักครั้งหนึ่งอ่ะคุณยายไปเนาะอย่างมากก็ไปเดินเล่นสวนลุมหรือว่าไปเดิน จตุจักรยังไม่ค่อยได้ไปเลยเพื่อนๆเนาะ <laughs> นะคะ ก็เลยเป็นที่มาที่รู้จัก กันกับ เนาะ แล้วก็เขาก็เลยบอกว่าพอ มีอยู่ครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าเขาเข้าไปเป็นกรุ๊ปกันหรือเปล่าเนาะ ไปเที่ยวหรืออะไรนี่แหละ ได้ยินว่าประมาณนั้นเนาะเราก็ฟังมั่งไม่ฟังมั่งนี่แหละพี่เขาก็เลยบอกว่าเอ้ยอยากมีผัวฝรั่งไหม เราก็มองบนเลยนะ <laughs> มองบนเลยนะบอกว่า พี่ แค่เดินผ่านหนูยังไม่กล้าเอ้ยไม่อยากจะเดินผ่านไม่อยากจะไอ้นี่เขาเลยจะไปมีได้ง่ายอะไรประมาณนี้เนาะ เขาก็บอกว่าไม่ลองไม่รู้นะโว้ยอะไรประมาณเนี้ย จะกลัวทำไมวะ ผัวก็เคยผ่านมาแล้ว <laughs> มันก็เรื่องจริงของเขานะคะ ก็ยังไม่เอออห่อหมกอะไรนะคะ ยังไงวันนี้ก็เดี๋ยวจบไปแค่นี้นะคะพรุ่งนี้มันแน่นอนค่ะยังไงอย่าลืมมา ติดตามรับชมตอนต่อไปนะคะ มันกว่านี้ มันแบบว่า ชีวิตกำลังเริ่มจะเข้มข้นเริ่มจะ เปลี่ยนจากอีแจ๋วมาเป็น คุณยายนะตอนนี้ได้อย่างไร ติดตามรับชมพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้จ้ะ บ๊ายบาย